นี้แล้วก็แม้แต่ผู้สูงอายุอะค่ะเขาก็จะตกเป็นเหยื่อไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินหรือว่า ซื้อของแล้วได้ไม่ตรงปกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเงินจับจ่ายใช้สอยแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือสติแล้วก็ต้องรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมต่างๆ
ผมอยากให้พี่ตั๊กนะครับช่วยเล่าถึงแผนงานของแผนงานคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพและการพัฒนาระบบยาบทบาทหน้าที่ของพี่ตั๊กที่ดูแลเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะแผนงานนี้นะคะก็จะทำงานในประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคแล้วก็พัฒนาระบบยาค่ะโดยที่แผนงานนี้ค่ะก็จะมีการทำงานที่ตามยุทธศาสตร์ไตรพลังของสสส.ค่ะที่จะปียุทธศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องนโยบายนะคะผลักดันการปฏิรูปคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อความปลอดภัยของประชาชน
อืม อืม
แล้วก็ยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องวิชาการค่ะพัฒนามาตรการที่มีประสิทธิภาพในการควบคุมสินค้าที่เป็นอันตรายแล้วก็ผลักดันให้เป็นมาตรการที่มีผลบังคับใช้นะคะแล้วก็เรื่องการภาคประชาสังคมค่ะที่เราก็จะมีเครือข่ายภาคประชาสังคมต่างๆที่จะขับเคลื่อนมาตรการต่างๆในพื้นที่ค่ะโดยที่มีเป้าหมายสูงสุดค่ะก็เพื่อที่จะทำให้ประชาชนมีความสามารถแล้วก็มีระบบสังคมที่ช่วยลดปัจจัยเสี่ยงต่อสุขภาพค่ะก็ถ้าเป็นแผนงานนี้นะคะก็เป้าหมายสูงสุดก็คือเราพยายามที่จะพัฒนาให้มี ประชาชนค่ะมีความสามารถที่จะดูแลปกป้องคุ้มครองตัวเองนะคะแล้วก็ระบบสังคมเนี่ยก็จะต้องมีมาตรการในการที่จะช่วยปกป้องดูแลประชาชนให้ ผู้บริโภคมีความปลอดภัยไม่ว่าจะบริโภคทั้งสินค้าหรือว่าบริการต่างๆค่ะจุดเน้นการทำงานของแผนงานนี้นะคะในระยะเวลา5ปีนะคะตั้งแต่ปี 66 ถึง 70 ค่ะเราก็จะสนับสนุนการพัฒนาแล้วก็ขับเคลื่อนมาตรการต่างๆนะคะแล้วก็ผลักดันให้เป็นกฎหมายที่มีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็จะมีการส่งเสริมงานวิจัยในประเด็นที่เป็นช่องว่างค่ะแล้วก็ขับเคลื่อนงานวิจัยนี้เพื่อที่จะเป็นมาตรการต่างๆด้วยนะคะแล้วก็จะมีการส่งเสริมระบบสนับสนุนมีการที่จะพยายามใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการที่จะเฝ้าระวังสินค้าบริการต่างๆนะคะแล้วก็ยกระดับกลไกการเฝ้าระวังเพื่อที่จะให้ภาคประชาชนในพื้นที่ค่ะสามารถที่จะมีส่วนร่วมแล้วก็เฝ้าระวัง เรื่องสุขภาพของตนเองได้นะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะเราพยายามที่จะสื่อสารรณรงค์ความรู้ต่างๆเพื่อที่จะทำให้ประชาชนค่ะมีองค์ความรู้แล้วก็สามารถที่จะปกป้องคุ้มครองตัวเองได้ค่ะ
ภาคีที่ทางสสสครับหรือว่าพี่ตั๊กครับได้ไปร่วมงานเนี่ย
ค่ะ
มีภาคีไหนบ้างครับ
ก็ภาคีถ้าแผนงานนี้นะคะก็จะมีกระจายที่ตามยุทธศาสตร์เลยถ้าเป็นภาควิชาการหรือว่าเรื่องกฎหมายเนี่ยก็จะเป็นภาคีที่ทำงานในประเด็นนี้ก็คืออย่างกพยนะคะคือศูนย์วิชาการเฝ้าระวังแล้วก็พัฒนาระบบยา
ครับ
นะคะแล้วก็จะมีคคส.ค่ะศูนย์วิชาการคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพอันนี้ก็จะเป็นภาคีที่จะเป็นเหมือนกับทางวิชาการเพราะว่าจะรับทุนโดย ทั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยแล้วก็มีภาคีที่เป็นภาคประชาสังคมเช่นมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะเราเริ่มมีการสนับสนุนให้กับภาคประชาสังคมที่อยู่ตามพื้นที่ต่างๆในการทำงานในพื้นที่ตัวเองซึ่งตอนนี้เรามีการสนับสนุนที่ภาคเหนือให้ทำงานในประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องRDU เรื่องการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โครงการที่น่าจะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายโดยตรงอย่างประชาชนนะคะก็น่าจะเป็นโครงการของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคค่ะเพราะว่าเขาจะทำงานในประเด็นที่เกี่ยวกับสร้างเสริมความเข้มแข็งในระบบเฝ้าระวังต่างๆในสินค้าและบริการอันนี้คือเขาก็จะมีการสื่อสารกับประชาชนโดยตรงเพราะว่ามูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเนี่ยเขาจะมี ช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นออนไลน์นะคะมีการตรวจสินค้าบริการต่างๆมีการเฝ้าระวังรับเรื่องร้องเรียนอะไรด้วยค่ะอันนี้คิดว่าผู้บริโภคน่าจะได้รับประโยชน์จากการที่โครงการนี้ดำเนินการอยู่ส่วนโครงการอื่นๆค่ะที่ได้กล่าวมาเบื้องต้นเมื่อสักครู่นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการโครงการที่พัฒนาด้านองค์ความรู้วิชาการแล้วก็มีการพัฒนาศักยภาพของคนทำงานเพื่อที่จะสามารถทำให้เขาไปทำงานคุ้มครองผู้บริโภคในพื้นที่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สุดท้ายนี้ครับพี่ตั๊กครับช่วยบอกถึงแนวทางการให้ความรู้ในการรับมือหรือการหลีกเลี่ยงปัจจัยที่เป็นจุดเสี่ยงเรื่องสุขภาพทางด้านแผนงานนี้นิดนึงครับ
ค่ะตอนนี้ปัจจุบันนะคะก็ต้องเรียกได้ว่าเทคโนโลยีก็เป็นส่วนหนึ่งสำคัญด้วยนะคะที่เข้าถึงคนทุกคนเลยไม่ว่าจะวัยไหนก็ตามนะคะแล้วตอนนี้การหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตก็สูงมากซึ่งจากการเก็บสถิติของ ทั้งมพบ.มูลนิธิผู้บริโภคก็จะพบว่าในการหลอกลวงเรื่องนี้เยอะอันนี้ก็จะคิดว่าถ้าเราจะทำให้ประชาชนเท่าทันกับความการหลอกลวงหรือว่าเท่าทันเล่ห์เหลี่ยมต่างๆเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์เพราะว่า ตอนนี้ทุกคนใช้ช่องทางนี้แล้วก็แม้แต่ผู้สูงอายุอะค่ะเขาก็จะตกเป็นเหยื่อไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินหรือว่า ซื้อของแล้วได้ไม่ตรงปกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างมันก็ตอนนี้คือเป็นเรื่องเทคโนโลยีทั้งนั้นเลย
ตามธรรมเนียมของรายการเราเลยครับขอหนึ่งประโยคทัดใจสำหรับพี่ตั๊กครับ
สำหรับผู้บริโภคนะคะนอกจากที่จะมีเงินจับจ่ายใช้สอยแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือสติแล้วก็ต้องรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมต่างๆแล้วก็ที่สำคัญค่ะคือก็ต้องมีความรอบรู้เรื่องเทคโนโลยีด้วยค่ะเพื่อที่จะไม่ให้มีใครสามารถที่จะมาหลอกลวงแล้วก็ทำให้เรา มีปัจจัยเสี่ยงทางด้าน สุขภาพที่เกิดจากการใช้จ่ายหรือว่าซื้อของต่างๆค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยครับ